いです。はい。
田中宏夢、
このタイミングで。
シンプルに入れて、バカ横の前こぼれて、スパチョーク。
おお、ナイス。
今シーズン初ゴールは
สุภโชคคัมแบ็กตัวจริง ลงปุ๊บยิงปั๊บ1ประตูสวยๆจนผู้บรรยายญี่ปุ่นต่างชื่นชม แต่ก็ยังไม่ดีพอ เพราะว่าซัปโปโรแพ้รวด4นัดจมบ๊วยตารางคะแนน ลูกเกมโดยรวมจะเป็นยังไง และคอมเมนต์ญี่ปุ่นจะพูดอะไรถึงเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติของเรากันบ้าง ไปรับชมกันได้เลยครับ คือต้องบอกเลยครับว่าพอเปิดเกมมาไม่นาน ทางซัปโปโรก็โดนทีมเยือนอย่าง JEF United จ่ายทะลุช่องหลุดเดี่ยวไปดวลกับผู้รักษาประตูง่ายๆ ก่อนที่จะยิงนิ่มๆเข้าไป บอกเลยครับว่าโดนนำ 1-0 โคตรง่ายเลยครับ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นทางเจ้าเช็คสุภโชคของเราที่ได้เปิดเตะมุมมาทางเสา2ให้กับทาคาโอะได้มงจ่อๆแต่เขาก็ดันมงหลุดกรอบออกไปอย่างน่าเสียดายมากๆ ไม่งั้นเจ้าเช็คนี่ได้แอสซิสต์แล้วนะครับ คือมงจ่อๆเลยครับลูกนี้ และพอตีเสมอไม่ได้ ทางกองหลังซัปโปโรก็โดนวิ่งแซงหลุดเดียวอีกครั้ง แล้วก็โดนแปะจ่อๆเข้าไปซัปโปโรตาม0-2 เกมรับนี้หนักจัดเลยครับ ซึ่งในช่วงที่กำลังสิ้นหวังอยู่นั้นเอง ทางซัปโปโรก็ได้ขึ้นเกมมาทางฝั่งซ้าย พร้อมกับได้เปิดบอลเข้ามา โดนมงสกัดจนบอลคุกคิกมาเข้าทางเจ้าเช็คสุภโชค วิ่งเข้ามาซัดด้วยขวาเต็มข้อบอลพุ่งผ่านมือผู้รักษาประตูเข้าไปอย่างสวยงาม และนี่ก็เป็นประตูแรกของคอนซาโดเลซัปโปโรในเจลีก 2 ฤดูกาลนี้ด้วยนะครับ โดยมาจากคนไทยอย่างสุภโชคสารชาติ คือถ้าไม่มีสุภโชคเนี่ยก็ไม่รู้ว่าใครจะทำประตูเหมือนกันนะครับเนี่ย โดยทางผู้บรรยายชาวญี่ปุ่น เขาก็ได้พูดถึงความหวังในการทำประตูของเจ้าเช็คเอาไว้นะครับว่าจังหวะนี้บอลคู่คีกเรียบร้อย สุภโชคยิงเข้าไปแล้ว นี่เขายิงเข้าไปแบบง่ายๆเลย บอลกระชอกมาจากหน้าประตู ก่อนที่สุภโชคสารชาติจะวิ่งเข้ามาซัดทำให้คอนซาโดเลซัปโปโรไล่ขึ้นมา2-1 และนี่ก็เป็นประตูแรกของฤดูกาลด้วย เป็นประตูที่สำคัญ ประตูที่รอคอยเกิดขึ้นแล้ว เรามาดูภาพช้ากันนะ ในจังหวะกดดันแบบนี้ มีผู้เล่นออยู่หน้าประตูกันหลายคนทำให้สุภโชคมีพื้นที่วิ่งเข้ามาจบสกอร์ได้ง่ายๆ สุภโชคเขาเล็งจังหวะบอลกระชอกเอาไว้ได้ดีมาก พร้อมกับตอบสนองด้วยความเร็วกว่าคู่แข่ง แม้ว่าจะมีผู้เล่นคู่แข่งอยู่ถึง 2-3 คน แต่สุภโชคก็สามารถตอบสนองจังหวะบอลกระชอกถึงแม้จะต้องถอยหลังเล็กน้อย แต่การยิงแบบนี้เนี่ยมันต้องใช้ทักษะที่สูง แล้วก็แม่นยำ จังหวะนี้สุภโชคทำได้อย่างยอดเยี่ยม ลูกเข้ากรอบไปอย่างแม่นยำเลย และก็จบครึ่งแรกไปที่สกอร์1-2นะครับ แม้ว่าพอเริ่มครึ่งหลังมา เจ้าเช็คจะมีโอกาสได้แปด้วยขวา แต่บอล ก็ติดบล็อกก่อนที่จะโดนเปลี่ยนออกในนาทีที่ 80 และพอเจ้าเช็คโดนเปลี่ยนออกทาง JEF United ก็ได้หลุดเดี่ยวอีกครั้ง พร้อมกับยิงเข้าไปนิ่มๆทำให้จบเกมซัปโปโรได้แพ้ให้กับ JEF ไป1-3 บอกเลยครับว่าอาการหนักมากๆครับถ้าคืนปล่อยไว้เป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยเผลอๆอาจจะถึง J3 เลยนะครับเนี่ยก็เอาใจช่วยเสมอครับทั้งซัปโปโรแล้วก็สุภโชคถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดอะไรก็ตามในคลิปนี้ผมต้องกราบขออภัยทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมครับ